สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการปรับ dpi ของ oppo a สามเจ็ด นะครับ oppo a สามเจ็ด นะครับ ผมจะชี้แจงเลยนะว่า oppo a สามเจ็ด อ่ะ มันไม่สามารถปรับขนาดของไอคอนได้นะครับ หรือว่าปรับ dpi นั่นเองนะ ก็โทรศัพท์รุ่นนี้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถรองรับหรือไม่มีแอปพลิเคชันที่สามารถปรับแต่งหรือปรับไอคอนไม่ให้มีขนาดเล็กลงได้นะครับผมสำหรับ Call Free Fire นะ หรือเกมยิงปืนนะครับผม ก็แต่มันก็มีวิธีอื่นนะฮะที่ทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยไวขึ้นนะ แต่เราต้องเปิดโหมดพัฒนาก่อนนะครับผม อ่า เปิดนี่ผมเปิดโหมดพัฒนามาแล้วนะ ก็อันดับแรกนะ คุณเนี่ยเห็นตรงนี้ไหม หน้าต่างภาพเคลื่อนไหว คุณปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ตรงเนี้ยก็ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับผม แค่นี้แหละ มันก็จะทำให้โทรศัพท์คุณไวขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะ แต่ก็แต่สำหรับผมผมลองแล้วนะ มันก็แบบว่า ยังไงอะมันก็เท่าเท่าเดิมนะ ผมว่า แต่เขาแนะนำผมมาแบบนี้นะครับผม ก็มาชี้แจงเกี่ยวกับคนที่ยังไม่รู้นะ ว่า oppo a สามเจ็ด มันไม่สามารถปรับได้นะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ